ก็วันนี้ พี่ก็ เมื่อกี้นี้ ก็ เล่าเรื่องการ จับก้นแม่บ้าน และ เขาก็ได้ยิน พี่บอกว่าเล่าเป็นครั้งที่สอง แต่ว่าเขาบอกว่าพี่ไปจับก้นเขาสองครั้ง คือ ฟังแล้วมันผิดนะพี่น้อง ก็เรียกว่าจับแค่ครั้งเดียว แต่ประเด็นก็คือว่า เมื่อเขาโกรธ อนุสัยเขา อ่อนตัว จากการที่แข็งอยู่ภายใน ก็จะทำให้ อาการ เจ็บป่วย ที่เขาเป็น ก็ค่อยๆเบาลงถึงแม้ว่า จะไม่มากก็ตามพี่น้อง เพราะฉะนั้น เมื่ออนุสัย มันพ่วงความเจ็บป่วยเข้าไปด้วย เพราะพี่ เคย สอนให้แม่บ้าน ทำแล้วแต่เขาไม่เชื่อ และพี่ก็มีความสงสาร พอเขาทำงานไปเขาก็จะบ่นว่าเจ็บขาเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้ แต่ว่าพอพี่แนะนำสมาธิปกติไม่ได้เขาไม่ฟัง พี่ก็เลยต้องใช้วิธีการยั่วให้เขาโกรธ ก็ เหมือนกับ แม่เลี้ยงของพี่ก็เหมือนกัน พี่ แค่บอกว่า พี่จะฆ่าตัวตาย ถ้าเขาย้ายพี่ไปอยู่สุราษฎร์ แค่นี้ แม่เลี้ยงก็โกรธพี่ ใหญ่เลยพี่น้อง มายืนด่าพี่หน้าห้อง เอาให้มันเต็มที่เลยพี่น้อง พอ หลังจากนั้นอนุสัย เบาตัวลง เขาก็มีความเจ็บป่วย น้อยลงพี่น้อง ผล สุดท้าย แทนที่พี่จะทำให้เขาโกรธ และจะเป็นทุกข์พี่น้อง พี่กลับมีความรู้สึกว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้น เมื่อก่อนนี้ พี่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม เราอยู่เฉยๆ และไปยั่วให้เขาให้คนโกรธ ก็ไม่เข้าใจพี่น้อง พอตอนหลัง เราก็เข้าใจเอง แต่แน่นอน พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณที่จะดูดพลัง ก็ทำแบบนี้แหละพี่น้อง ก็คือ ทำให้เราโกรธ และเขาก็จะได้ดูดเอา พลังงานอนุสัย ในตัวเรา ไปเป็นพลังงานของเขา แต่พี่ไม่ทำแบบนั้น พี่ดูดมาฟอกฟอกแล้วก็ส่งคืน ตราบใดที่เขายังโกรธอยู่ เขาก็ ยังมีอนุสัยอ่อนตัว ลง มาเรียกว่า ในช่วงเวลาที่เขาโกรธ อนุสัยก็ยิ่งอ่อนตัวลง พร้อมกับดึงความเจ็บป่วย เข้ามาไว้ ในอนุสัยพอพี่ล้างไปปุ๊บ ก็จะทำให้เขาหายป่วย ซึ่ง ถ้าพี่สอนเขาและเขาเชื่อ พี่ก็คงจะ ไม่ใช้วิธีนี้ เพราะฉะนั้นการจะเข้าใจ หรือว่า จะเป็นอย่างไรก็ตาม เราต้องมีประสบการณ์ ทุกครั้ง หาคำตอบ มาให้ได้พี่น้องว่าทำไม เราถึงต้องทำแบบนี้ และเราก็จะไม่ทุกข์ ก็เหมือนกับแม่เลี้ยงพี่มายืนด่าหน้าห้อง พี่ก็ฟังไปฟังไปก็ดูดอนุสัยเขาไป จนกระทั่งว่าเขาหยุดด่าไปเอง โดยที่พี่ ไม่เป็นทุกข์แต่อย่างไร เพราะพี่รู้ว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ ก็ เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ยากพอสมควร ในการที่จะอธิบาย ฉะนั้น พอพี่ เริ่มเข้าใจ พี่ก็ เริ่มใช้แล้ว แต่คือ ในสมัย พุทธกาลเนี่ย ท่านจะใช้อารมณ์ของความเสียใจ ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ท่าน ไปสอน และคนเกิดมีความเสียใจ อย่างยาวนาน ท่านก็เลยบอกงั้นก็ปล่อยไป พอปล่อยไปเสร็จท่านก็ มานั่งล้างอนุสัย ให้คน ที่กำลังเสียใจนั้น พอ เขาคิดได้ หรือว่ามีความรู้สึกว่า เขา คิดได้แล้ว เขาถึงจะมาทักเรา ก็เหมือน กับ แม่บ้านพี่นี่แหละ เขาต้องโดนอีกหลายครั้ง เขาถึงจะเข้าใจ พอดีพี่ ก็หมดเรื่องเล่าพอดี ได้เรื่องนี้ มาก็เป็น เรื่องสุดท้าย ก็นึกไม่ออกพี่น้อง ต้องไปดูข่าว ทีวีบ้าง ดูอะไรบ้าง และเดี๋ยวประเด็น ก็มาเองอะพี่น้อง วันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ